โอ้ยไม่เหมือนกับเรา กว่าเราจะได้สักบาทหนึ่งอะพ่อแม่เราอะให้เงินยากมากเลยอะ วันไหนที่แม่เราไม่มีตังค์ให้ เราก็ไม่ได้กินข้าวเราเลยตัวเล็กแบบนี้ไง โถ่ย
เราช่วยค่าขนมนาย
เซฟ
ครับแม่
อ่ะลูกแม่เอาค่าขนมสำหรับอาทิตย์นี้มาให้
โอ้ เยอะจังเลยแม่ขอบคุณครับ
นี่เป็นเงินรายอาทิตย์นะใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยนะเซฟ
ครับแม่
อ้าวหวัดดีนาย นายจะไปขี่จักรยานเหรอขี่กับเราไหม
ก็ได้ ดีเลยเราจะได้มีเพื่อนขี่เล่นด้วย แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ปลูกต้นไม้ช่วยปลูกไหมล่ะ
เออแม่ครับ ผมขอตังค์เพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ หนูใช้เงินหมดแล้วเหรอ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
นี่นายเร็วๆสิ โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยนายหิวน้ำไหม
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำนายเอาอะไรไหม
เราไม่มีตังค์อะสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงเองในฐานะเพื่อนใหม่
โห นายมีเงินเยอะจังอะ
ก็นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวนายรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปกดน้ำมาให้นายกิน
โอเคขอบคุณ
นี่
อ๋อ
มาเร็วนายเอาอันไหนอ้าวนายเอาอันไหนเลือกเลยเนี่ย
มีแบบเดียวเหรอ
น้ำกรดที่เนี่ยมันมีน้อย
เอาวันนี้ก็ได้ขอบใจนะ แต่ที่เซเว่นอะมีน้ำออกใหม่มานะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวบทอันเนี้ยฉันจะพาไปซื้อกินเร็วๆกินเร็วๆ ไปเดินไปเซเว่นกันดีกว่า เดี๋ยวนายนั่งพักตรงนี้ก่อนน้ำเรายังไม่หมดเลย
อืมก็จริงน้ำเรายังไม่หมดเลยนั่งพักก่อนก็ได้
ไปนั่งพักกัน
โหนายเล่นเกมด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ Free Fire นายรู้จักเปล่าเคยเล่นหรือเปล่า
หืมไม่อยากจะคุยฉันนี่ตัวเทพเลยนะ ไหนไหนนายชื่ออะไรเรามาจับคู่กัน
โอเคโอเค
หืมนายน่ะไม่มาช่วยเราเลยอะเห็นไหมเราตายเลยเนี่ย
เอ้าก็เราไม่มีตัวที่เพิ่มเลือดนายได้อะสิ
เอ้าแล้วมันต้องทำยังไงอะ
ก็มันก็ต้องเติมเงินนะสิ ฉันน่ะอยากเติมนะแต่ฉันไม่มีตังค์อะสิ
เอาเหรออืม
ไหนๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันแหละ นายเติมเงินซื้อตัวละครใหม่ให้เราดีกว่าถ้าเราร่วมมือกันเล่นกันด้วยกันสองคนนะเราได้ถึงแรง Grandmaster แน่ๆ
จริงดิแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ599
อ่ะนี่ไงนี่
รอตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมไปก่อนเลยตานึง
รีบมานะรีบมานะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าเกมเลยเข้าเกมเลย เติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน นายสร้างด่านรอเลย
เคโอเค
<laughs> หลอกง่ายจริงๆ
เย่
เย้ชนะจนได้บอกแล้วนายเติมให้เราเนี่ยชนะเลยนะ
เล่นชนะจนได้
บ้านนายเนี่ยดีเนาะ
ดียังไงอะ
ก็บ้านนายอ่ะมีเงินเยอะ พ่อกับแม่นายอ่ะก็เลยให้เงินเยอะไง เฮ้ยไม่เหมือนกับเรา กว่าเราจะได้สักบาทหนึ่งอ่ะพ่อแม่เราอ่ะให้เงินยากมากเลยอ่ะ วันไหนที่แม่เราไม่มีตังค์ให้ เราก็ไม่ได้กินข้าวเราเลยตัวเล็กแบบนี้ไง
โอ้ย เฮ้อ นายอ่ะน่าสงสารนะ แต่นายอ่ะเลือกเกิดไม่ได้
อืมใช่ แต่เราเลือกที่จะให้ได้ นายว่าป่ะ
อืมก็จริงของนาย อืม เราช่วยค่าขนมนาย
ขอบใจมากเลยนายถ้าไม่มีอะไรแล้วเราขอตัวกลับก่อนนะนายถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันใหม่
เคเคเค ใจคอไม่คิดจะถามชื่อกันเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ภัยใกล้ตัวมันเยอะลูก เซฟจะคบใครอ่ะก็ต้องรู้จักเลือกบ้างนะ คนที่คบเราด้วยเงินน่ะ พอเงินเราหมดเขาก็หน่ายหนี คนที่คบด้วยมิตรไมตรีจะกี่สิบปีก็เหมือนเดิมจำไว้นะลูก
ครับแม่
อ่ะเพื่อนแม่โทรมาตามแล้วน่ะ เพื่อนน่ะโทรมาชวนแม่ไปทำบุญทอดกฐิน เห็นไหมคบเพื่อนดีเขาก็ชวนทำแต่สิ่งดีๆงั้นแม่ขอตัวไปทำบุญทอดกฐินก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวแม่ลืมอะไรหรือเปล่าครับ เงินผมหมดครับ แม่ลืมหรือเปล่าครับ
แม่ไม่ลืมหรอกลูก แต่แม่ไม่ให้ถือว่าเป็นการทำโทษ ที่หนูว่าใช้เงินไม่เป็น ไปแล้วแม่เอาต้นไม้ไปฝากเพื่อนดีกว่า
เอ้าแม่ แล้วผมจะกินอะไรเหรอแม่ แม่ครับ แม่ครับแม่ แม่มานี่ก่อน ผมขอถามคนดูหน่อยนะครับว่าผมเลี้ยงขนมเพื่อน ให้เงินเพื่อน ผมควรถูกลงโทษไหมครับ
คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ว้า
นายก็มีส่วนผิดนะ
ฉันไม่ผิด
ผิด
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 สองสาม
เออ ก็นิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปกดน้ำมานะ
ไม่เป็นไรลูก
เอานี้ก็ได้ แต่ลารู้ไหม
เฮ้ยยังไม่ขอบใจเพื่อนเลยสอง
ไม่ขอบใจนะ
สาม
เอานี้ก็ได้ ขอบใจนะ แต่ที่เซเว่นอะ ลืม
มา หนูต้องไปตั้งไกลๆ